ก็ผมขอแนะนำนะผมถ้าใครอยากดู Sans อะเดี๋ยวผมขอแนะนำนะผม ช่องนี้กับช่องนี้เลย อ้อ นี่ครับผม ผมจัดไปแล้ว กดไลค์ <laughs> กดให้ตนเองด้วย เย่ ครับผม แล้วก็นะครับ มีช่อง YouTube นะครับผม ที่ผมขอแนะนำสำหรับดู Sans ถ้าใครชอบ Sans ก็ดูได้นะผม ปีศาจออฟกระทูรูมาจากไหนนี่ <laughs> ใช่แล้วผมไม่รู้โอเคแล้วผมอันดับเราจบแล้ว อันดับ <laughs> อะไรเนี่ยทำไมมันไม่กล้าพูดวะ ใช่ช่างมันเถอะ อันดับที่4ต้องจัดใหม่หมดเลย สุดยอดไปเลย ต้องจัดใหม่หมดเลย อันดับที่4 EP ที่10อันดับที่ผม 5อันดับ 4อันดับที่ผมชอบแซน ต่อจาก EP นู่น ใช่ <laughs> ผมขอตัวแรกเลยนะครับ Ocean Sans นั่นเองหรือว่า Pirate Sans เหตุผลที่ผมชอบเนี่ย มันเป็นเพราะว่า เดี๋ยวผมขอพิมพ์ก่อนนะผม Ocean Sans ก็ได้ Pirate Sans ก็ได้ผมตามที่คนจะเรียก นะครับ IR ครับ ตามที่คนจะเรียก ตามที่คนจะเรียก <laughs> โอเคผม ก็แล้วผมในกรณีอีกแล้วเมื่อกี้เราก็ออกไปกรณีแล้วก็ลบไปเลย ดูเหมือนว่าเขาจะเกิดอุบัติเหตุอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเรือล่มมั้ง ลูฟี่มาบุกมั้ง เริ่มไปนู่นแหละ เคล่ะขาของเขาก็เลยเป็นมีดแล้วไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนให้หรือว่าขาของเขาเป็นแบบนั้น ว่าจะเกิดอุบัติเหตุนั่นแหละอย่างเช่นเขาไปสะดุดก้อนหินขาหักอย่างนั้นแหละ ใช่ ใช่ คงน่าจะใช่ เหตุผลที่ผมชอบเดี๋ยวผมชอบโจรสลัดแล้ว เหตุผลที่ผมชอบโจรสลัดเดี๋ยวเพราะว่ามันดูเท่ครับผมเท่โดยเฉพาะมีดของเขาครับผม คลิปอะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยดู ดูผม อ๋อ YouTube ที่ผมบอกว่าจะสำหรับดูแซนนะผมเดี๋ยว ผมจะฟิล์มกันเลยทีเดียวเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้กันแล้วกัน ก็นะครับ Z A เนาะ G เรียบร้อย นี่นะผมก็ช่องนี้เนี่ยแหละที่ผมดูแซนนะผม กับนี่ แต่ผมไม่ค่อยดูนะผมไปดูในมือถืออีกเครื่องหนึ่งครับ ก็นะผม ก็ผมชอบนะยังไงโอเชียนแซนพาลิแซนอะไรก็ได้นะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งเนี่ยผมขอแนะนำนะครับผมช่องนี้ นี่ทุกผม ตัวนี้เขาไปเล่นเกมอันนั้นเนาะ <laughs> ตัวนี้เขาไปเล่นเกมอันนั้นแล้วแต่ถ้าอยากดูช่วงหลังๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะ บอกวิธีให้ช่องนี้ผม แต่ถ้าอยากดูช่องใครชอบ SCP บอกไว้เลยแนวนี้ดีนะผมนี่ไง แล้วผมเขาก็จะไปเล่นเกมแบบนี้นะผมล่าสุดนะ แล้วก็ แซนนะผมหาได้จากตรงนี้นะผม <laughs> เนี่ยกับตรงนี้ แล้วก็เนี่ย พวกเนี้ย ใช่ อย่าลืมกดติดตามทั้งสองช่องนี้ด้วยนะผม เดโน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 มันไม่มีแค่ช่องเดียวหรอกครับ <laughs> ช่องนี้ด้วยนะครับ นี่ไง ใครอยากดูก็ดูได้นะ ว่าเขาทำเกี่ยวกับเรื่องแสนนะผม ในเอต่างอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เหตุการณ์อะไรเนี่ย คิดว่าผมถือว่าผมไปชอบมากเลยนะคลิปที่ผม